เราเราจะเลือกตัวที่มันแบบไม่ค่อยแข็งแรง แต่เราไม่ให้ดูตอนฆ่านะครับ มันรู้สึกว่ามันเป็นการใช้ความรุนแรงนะครับเราสวัสดีครับวันนี้พบกับผมคนดีนะครับ อ่าเติมมาครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมให้ไอ้ท่านผู้ชมดูนะครับ วันนี้เราจะฆ่าไก่นะครับ เป็นเออไม่ใช่พิธีนะครับ วันนี้เราทำให้กับกิจกรรมของโรงเรียนนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมมีวิธีการฆ่าไก่ยังไงตามมาเลยครับไปถ่ายมาด้วยถ่ายมาด้วย
โอ้ขี้ยาจะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีอะไรดีใครที่มองหน้ากูก็ทำต่อยไปทุกทีพ่อแม่กูห้ามปรามไม่เคยคิดจะฟังโรงเรียนกูไม่ไปเมื่อแน่จริงก็วิ่งตามสิ่งที่กูทำอาจจะคิดว่าถูกแล้วนั่งสูบยามัวเมายกเหล้ามาชนแก้วสิ่งที่กูทำอาจจะคิดว่าถูกแล้วรุมทลายรู้คนอื่นและนี่เด็กแน
ไปดูกันได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่เราจะไปแล้วนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ของเรานะครับ เราจะเอาปาดคอไก่นะครับ เดี๋ยวไปดูไก่ของเรานะครับเฮ้ยกูจับมีดอยู่ไม่เห็นนะ มาครับ อันนี้พวกผมทีมงาน เพชฌฆาตฆ่าไก่นะครับ จะเอาตัวไหนดีตัวตัวไหนดี
เอาตัวที่มัน เสาตัวเสาตัว
เออ เราเราจะเลือกตัวที่มันแบบไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เพราะว่าไก่ตอนไอตัวที่มันไม่ค่อยแข็งแรงมันจะไม่ไข่นะครับ เราจะมีวิธีการเลือกว่าไม่ใช่มีด ตัวนี้นะครับ แต่เราไม่ให้ดูตอนฆ่านะครับ มัน รู้สึกว่ามันเป็นการใช้ความรุนแรงนะครับ เราจะหยุดแค่นี้ก่อนนะครับ
ทุกอย่างที่ผ่านมาคือประสบการณ์เรียนนอกห้อง ความเหนื่อยความท้อความล้าคือความทรงจำ
ตอนนี้เราก็ทำการฆ่าไก่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราจะใช้ในการทำกิจกรรมนะครับ ไม่ใช่การรังแกสัตว์แต่อย่างใดนะครับ อันนี้ทีมงานคุณภาพทั้งหลายนะครับไหน เออใส่เขาดู ดูเขาเปื้อนเลือดหมดเลยครับตอนนี้ ดูตอนนี้พูดดี <laughs> เขาเปื้อนเลือดเลยครับตอนนี้ ทีมงานคุณภาพ อันนี้ไม่ใช่การรังแกสัตว์นะครับ
อันนี้รังแกควาย
การนำไปใช้ทำอาหารนะครับ
เอโย เอ เค เอ สอนสกุณา ทุกค่ำคืนกูวิงวอนขอพระองค์ทรงเมตตา เอ เอโย เอโยแรป